สวัสดีครับ BG Sport นะครับนำผู้ชมมาติดตามชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรนะครับ เกมที่ ยันมานากาอิสเตเดียมนะครับคู่ระหว่าง CEREZO OSAKA ครับพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ในส่วนของการบรรยายวันนี้ครับอยู่กับคุณปาล์มประเสริฐสุทธิกุลนะครับแล้วก็ผมยุทธยุทธชัยชนะพลชัยครับ
ได้เห็นดาวรุ่งหลายคนนะครับในทัวร์นาเมนต์ อุ่นเครื่อง พวกเขาก็เพิ่งเปิดตัว ชุดแข่งไปด้วยนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ เซเรโซเนี่ยอยู่ในช่วงกลาง ฤดูกาลลงเล่นลงเตะในลีกอยู่แต่ว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยต้องดูสภาพร่างกายครับว่าจะฟิตจากเกม ที่เจอกับ BG มากน้อยขนาดไหนนะครับ นี่ครับ line up ที่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ใช้ไบโนกิเทนเล่นกับไอเดเยมี่ในแนวรุกแล้วก็หน้าเป้าเป็นเซบาสเตียนอัลแลครับ
นี่ก็เป็น line up ของ CEREZO OSAKA นะครับแนวรุกวันนี้เป็น ยามาดะเลโอเซล่าและก็คาปิซาบ้านะครับคือในแมตช์ J.League เนี่ยคากาวะนี่ไม่ได้เล่นมันนานแล้วนะครับได้เล่นเกมล่าสุดคือเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาในฟุตบอลเอ็มเพอเรอร์คัพหรือว่าฟุตบอลเอฟเอคัพของญี่ปุ่นนะครับเอาละครับเกมเริ่มแล้วครับ เกมที่นากาอิสเตเดียมนะครับ สี่สิบห้านาทีแรก เอาจังหวะนี้ตัดบอลได้สวยครับทอมโลเท่เลี้ยงจี้แล้วหักมาลูกนี้ไม่ถึงแต่ยังได้อยู่ไหลคืนมาแล้วปั่นลูกนี้บอลข้ามคานไปครับจังหวะยิงของเฟลิกซ์เอ็นเมชาบอลจังหวะสองยังเก็บได้มาที่วิกเตอร์บวยโน่อีกครั้งหนึ่งเปิดลูกนี้เอ้าไหลคืนกลับมาแล้วซัดลูกนี้โอ้โหต้องปัดข้ามคานครับ โอ้โห จังหวะลุยมาของ CEREZO OSAKA ครับแล้วก็จบด้วยการยิงของทางฮิโรอากิโอคุโนะนะครับ
โอ้ชุดนี้ทำได้ดีครับของ CEREZO OSAKA ซ้ายครับบอลตรงกรอบก็จริงแต่ว่าเมเยอร์ไม่แน่ใจครับปัดทิ้งไปก่อนนะครับ
เอ็นเมชาครับให้ซูเล่ดันขึ้นมาสูงเลยครับแล้วเปิดลูกนี้อะไรครับมงตั้งแล้วยิงโอ้โห ยิงมันเบาเกินไปหน่อยครับจังหวะซ้ายของเซบาสเตียนอัลแลครับ
วันนี้น่าจะเป็นจังหวะแรกๆของทางบรูเซียดอร์ทมุนด์เลยครับ
ให้ที่อาร์สฮิล ทางขวาครับไรเออร์ซันเปิดลูกนี้บอลฉลับแล้ว อ้าวปัด <laughs> ปัดไม่ดีด้วย อ่าครับจูเลนบลันเปิดเข้าไปใหม่แล้วบอลลูกนี้สุดท้าย หนึ่งศูนย์ ไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับโอ้โห กลายเป็น หนึ่งศูนย์ ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เฉยเลยครับจากคาริมเอเดเยมี่ครับ
ระยะใกล้แบบนี้ก็หมดสิทธิ์ดูจังหวะเปิดแล้วปัดไม่ดีจริงๆเขาก็เป็นคนพลาดนะครับ จังหวะยกไปอะไรหม่งมาอเดเยมี่จริงระยะตรงนี้ก็ไม่เหลือครับ โอ้ปัดออกมาแล้วตัดสินใจไม่ดีครับชกไม่พ้นอันตรายบรันยกมาครับ เดี๋ยวดูตอนอันแลหม่งสกิดไปให้กับอเดเยมี่เนี่ยอเดเยมี่ขยับตัวออกไป แล้วดูเหมือนจะไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับได้เฮไปก่อนครับดอร์ทมุนด์
เอาครับมาใหม่ครับไบโนกิเทนไบโนกิเทนเจอกับโอคุดะ มีขวางอยู่ครับแต่งเข้าขวาแล้วก็ซัดลูกนี้โอ้โหสองศูนย์ไปเลยครับโอ้ ก่อน cooling break และหลัง cooling break ครับกลับมาเป็น สองศูนย์ เลยครับคราวนี้เจมี่ไบโนกิเทนนะครับปีกซ้ายของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์
ดูครับจากอันแลแล้วให้ไบโดกิเทน เอาไม่อยู่ครับ กระชากแล้วก็ดึงเข้าขวาครับ โอ้แต่ลูกนี้ยิง สวยงามเลยครับหนีมือผู้รักษาประตูครับ คิมจินยองครับ โอ้ชนไม่อยู่ครับ
อู้คนที่พลาดนี่หมายเลขสามนะครับริวสุเกะชินโดะนะครับ จังหวะแรกอะตันแล้วไบโนกิเทนยังไปต่อได้แล้วก็ยืนคุมไม่ดีด้วยนะครับจังหวะนี้ ไปเปิดมุมให้ไบโนกิเทนนะครับแต่งเข้าขวาแล้วก็ได้ปั่นโค้งเข้าไปครับ ถ้าเจอเจริญศักดิ์ค่อยว่าไปอย่างนะฮะ
งั้นเจอเจริญศักดิ์ที่ซ่อมหลังด่วนเลยเอ้า
อ้าวแล้วจังหวะนี้อาเดเยมี่วิ่งแซงเห็นเห็นแซงเห็นเห็นแล้วหลุดเดียวหลุดเดียวจริงหลุดนี้สามศูนย์โอ้โห จากคาปิซาบ้าเมื่อสักครู่นี้แดนของ dortmund โต้กลับมานี่ต้องมี แปดสิบเก้าสิบ หลาครับ
แฟนๆที่ดูอยู่ทางช่อง YouTube นี่ เอะใจเอ๊ะตัวนี้ speed เดียวกันที่เจอ BG ว่าอาเดเยมี่โอ้โหนี่ฟิตจัดเลยครับ
โอ้โห
โอ้หนึ่งต่อหนึ่งก็ไม่เหลือครับสามศูนย์เลยครับเกมขาดเลยครับครึ่งชั่วโมง
โอ้แล้วชินโดะนี่ลูกนี้แกแกกลายเป็นชินเดาะเลยนะครับโอ้โหตีลังกาหัวหัวขมำเลยครับชินโดะ
โอ้โหชิโดบอกไม่มาทางตัวอื่นบ้างครับแหมโดนคนเดียวเลย เริ่มเริ่มดีขึ้นนะครับ dortmund อ้าวแล้วจ่ายพลาดเดียว ติดเซฟเตะทิ้งได้โอ้โหเกือบทำหมูหกครับ
โอ้โห
dortmund
โอ้โหดูครับ นำสามศูนย์อยู่ดีๆครับเกือบจะพลาดเสียประตูครับ ยังดีครับอเล็กซานเดอร์เมเยอร์นะครับข้างหน้ามีครับขวาเดไลเออร์ซัน speed มาแล้วไปเลยครับตามนัดเลยครับ จูเลียนไลเออร์ซันหักกลับมาจูเลียนบลันได้ซัดลูกนี้โอ้โห บอลผ่านหน้าประตูออกไปครับเกือบ สี่ศูนย์ ครับ ปิดเกมนะครับทางฝั่ง dortmund แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบ สี่สิบห้า นาทีแรกนะครับฟุตบอลยูโรเจแปนคัพ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ CEREZO OSAKA ครับ ตามหลังโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ศูนย์ประตูต่อสามนะครับ dortmund เปลี่ยนตัวนี่ต้องบอกว่าก็ อาจจะ ไม่ drop กว่ากันเท่าไหร่นะครับ อันแลกับมูโคโก้แต่ว่าจังหวะนี้อาละครับเติมอ้อมหลังแฮตทริกไหมจริงโอ้โหติดเซฟอีกทีนึงไม่ได้ โอ้เกือบจะเป็นแฮตทริกของคาริมอาเดยามี่ครับแต่ว่าติดเซฟสองครั้งของเคซึเกะชิมิสึนะครับ
จังหวะบอลทิ้งยาวขึ้นมาครับ แล้วจับบอลแรกดีครับไรซัน แตะให้กับอเดเยมี่ยิงขวาไปติดแล้วซ้ายอีกทีครับแต่ปิดมุมดีครับชิมิสึผู้รักษาประตูตัวสำรองครับที่ถูกเปลี่ยนลงมาตั้งแต่ช่วงครึ่งแรก
คากาวะลงมาได้บอลแล้วนะครับให้ไปทางขวาครับที่ชิบายามะ เจ้าถิ่นเองก็เล่นเหมือนมาเลเซียเอาละครับอูเอโจทางซ้ายว่างเอาละครับจังหวะนี้แต่งแล้วก็ซัดติดเซฟอีกทีไหมซัดติดอีกครับโอ้โหอีกทีหนึ่งไม่เอาได้แล้วครับไล่มาเป็น สาม หนึ่งประตูต่อสามนะครับ โอ้แต่กว่าจะได้นี่ต้องใช้ถึงดาบสามเลยนะครับกว่าจะได้ประตูตีไข่แตกครับหมายเลขสี่สิบแปดนะครับมาซายะชิบายามะนะครับ อู้แต่คนที่น่าจะได้ประตูกว่าคือคนนี้ครับ หมายเลขสามสิบแปดครับคิตาโนะครับยิงสองทีครับ
ซ้ายทีขวาทีครับคิตาโนะนี่กูจังหวะให้สวยเลยครับ เข้าซ้ายมีเวลาครับซัดไปติดเซฟแล้วขวาอีกทีก็ติดบล็อกครับ ไปโดนจานิกรือแต่ว่าก็มาเข้าทาง ชิมายามะนะครับ
ไหลคืนกลับมา แทงกลับไปที่คิตาโนะในกรอบมีหลายตัวนะครับแต่ว่าเลือกปั่นเองลูกนี้โอ้โหปัดได้ปลายมือเลยครับบอลยังไม่ออกหักมาอีกทีนึงก็ยังติดบล็อกครับอู้จังหวะปั่นไส้ของโซตะคิตาโนะแต่ว่าไม่ผ่านเซฟคนดีครับอเล็กซานเดอร์เมเยอร์ ออกขวาขวามีเติมด้วยเห็นไหมเห็นด้วยครับอ่าแล้วครับจังหวะนี้ยังไม่หลอกจริงนะโอ้โห เหมือนจะเปิดแต่ว่าเลือกแต่งเข้าซ้ายแล้วก็ปั่นโค้งแต่ว่าบอลมันโค้งไม่พอนะครับ เปิดข้ามมาครับ โอ้โหตอนนี้เหมือน dortmund เนี่ยชุดตัวจริงเนี่ยเริ่มจะหมดนะครับขณะที่เซเรโซสำรองมาเยอะสัดดูดิเอาละครับไล่มาสองต่อสามครับ โอ้แล้วก็เป็นชิบายามะนะครับโอ้ช่วงที่ผ่านมาแกยิงไป สามสี่ ทีครับเอาจนได้ครับตัวสำรองของเซเรโซครับ
โอ้สำรองที่เปลี่ยนลงมาเนี่ยกลายเป็นว่าผลงานยอดเยี่ยมแล้ว dortmund ที่ นำ สามศูนย์ ตอนนี้ไม่แน่แล้วครับ สามสอง ครับ โอ้ดูเล่นกันไม่กี่จังหวะนะครับ โอ้เข้าซ้ายแล้วซัด ไม่ คืออเล็กซานเดอร์ไมเยอร์ไปอ่านคิดว่าไม่เข้ากรอบนะครับ
ลูกนี้ก็ถือว่ายิงยากนะครับมุมมันก็มีไม่เยอะนะครับ กลายเป็นว่ายิงยัดเข้าไปทางเสาแรกเลยนะครับ เอาละครับจาก ศูนย์สาม ไล่มา สองต่อสาม ครับ อยู่ที่บอลมีอูเอโจนะครับเนี่ยครับหมายเลขเจ็ดแล้วก็ซัดลูกนี้โอ้โหเข้าข้างครับโอ้เกือบเป็น สามสาม เหมือนกันครับจังหวะของซาโตกิอูเอโจนะครับ ให้ทางซ้ายครับ ทากาฮาชิโอ้แล้วไหลมาสวยครับมีหลอกกันด้วยโอ้โหหลอกสวยอ่าแล้วครับลูกนี้แทงมาแล้วก็พลิกมาได้ยิงด้วยโอ้แต่ว่าจังหวะยิงโดนเบียดไว้นะครับแล้วผู้ตัดสินก็ไม่ได้เป่าฟาวอะไรครับ แล้วก็มาพร้อมกับเสียงนกหวีดยาวครับผู้ตัดสินเป่าจบเกมนะครับ ที่ยันมานากาอิสเตเดียมนะครับ เกมกระชับมิตรยูโรเจแปนคัพสองพันยี่สิบสี่นะครับ CEREZO OSAKA แพ้ให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไป สอง ประตูต่อ สาม ครับ
ก็เป็นชัยชนะเกมแรกในการ pre-season ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับได้ สอง ประตูจากคาริม อเดเยมี่นะครับแล้วก็ทางเจมี่ไบโนกิตเทนส่วน CEREZO OSAKA ได้จากซากาตะแล้วก็ชิบายามะนะครับ เดี๋ยว CEREZO OSAKA นี่ก็ต้องเล่นในเกมลีกครับไปเจอกับมาชิดะเซเวียนะครับในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ส่วนฝั่งของดอร์ทมุนด์ครับก็จะต้องเล่นในเกม pre-season ต่อครับจะเจอกับเบียร์เรอัลครับ
ก็จะบินกลับไปเล่นในยุโรปอีกครั้งหนึ่งครับ ก็หมดโปรแกรมทัวร์เอเชียนะครับสำหรับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ส่วนนี้ก็หมดเวลาสำหรับการถ่ายทอดสดแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามทาง BG Sport อย่าลืมนะครับ ยังมีเกม pre-season ที่สหรัฐอเมริกานะครับ ทีมดังหลายทีมลงเตะกัน ก็จะเริ่มในช่วงสุดสัปดาห์นี้ก็ติดตามได้ทาง BG Sport นะครับ ส่วนวันนี้คุณประสิทธิ์สุทธิกุลคุณปาล์มนะครับ แล้วก็ผมยุทธยุทธชัยและคนสายนะครับ รวมถึงทีมงานทุกคนลาไปก่อนพบใหม่กันหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ